สวัสดีค่ะ พบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมยาง PRODRAG นะคะ PRODRAG เบอร์ 265 265 40 18 แล้วก็ 295 35 18 นะคะ เป็นยางปี 2022 นี่ค่ะ จะห่อฟอยล์แดง แดงน้ำเงินอย่างนี้นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ราคา 9,500 ค่ะ ถ้ามาจากช่องทาง TikTok มาจากช่องทาง YouTube มีส่วนลดอีก 500 บาท ก็จะเหลือแค่ 9,000 ถ้วน มีจัดส่งแบบปลายทางนะคะ ส่งฟรี มีปลายทาง นี่ค่ะ เป็นยางใหม่นะ ราคาแค่ 9,500 บาท มาจาก TikTok มาจาก YouTube มีส่วนลด